สวัสดีค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าระบบบัญชี GL นะคะ รายการปรับปรุงตั้งค้างรับค้างจ่ายนะคะ ในวันที่ 31 มกราค่ะ ในรายการที่ 2 นะคะ ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงานเป็นเงิน 200 บาท เราจะทำการบันทึกบัญชีนะคะ โดยกลับไปที่โปรแกรมค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอโปรแกรมแล้วนะคะ เราจะทำการบันทึกตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงานนะคะ ให้เราคลิกไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นกดปุ่ม Workflow นะคะ ให้เลือกลงรายวัน Voucher ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าให้เลือกสมุดรายวันนะคะ ให้เลือกเป็นสมุด GJ สมุดรายวันทั่วไปค่ะ กดปุ่มโอเคนะคะ ค่ะ เมื่อเข้ามาที่บันทึกรายวันนะคะ เราจะเห็นว่ามีรายการอยู่แล้วบ้าง ให้เรากด F3 เพิ่มนะคะ ค่ะ เราจะทำการบันทึกบัญชีนะคะ โดยการเริ่มใส่วันที่ลงบัญชีนะคะ เป็นวันที่ 31 ธันวาค่ะ 31 มกรานะคะ ค่ะ แล้วเราจะลงไปที่รายละเอียดนะคะ โดยจะพิมพ์ว่าตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเดือน 1/59 ค่ะ สังคม เดือน 1/5 เมื่อใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลงมาตรงที่รหัสบัญชีค่ะ ใส่รหัส 512021 นะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ ค่ะ Enter นะคะ 5012021 5012022 1 512021 ค่ะ ให้เลือกเป็นเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ กด Enter เลือกค่ะ ในส่วนของวันที่ 31 นะคะ เงินประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงานเป็นเงิน 200 บาทค่ะ ใส่ในช่องเดบิตนะคะ ลำดับที่ 2 นะคะ เราจะใส่รหัสบัญชีเป็น 201203 ค่ะ 201203 นะคะ เงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายค่ะ กด Enter เลือกนะคะ เราจะทำการสมดุล F กด F2 สมดุลนะคะ จะได้อยู่ในฝั่งเครดิตนะคะ ยอดเงิน 200 บาทค่ะ เมื่อเราทำการบันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ เราจะกด Save ค่ะ กด F10 Save นะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ กด Yes ค่ะ เมื่อเราบันทึกรายการวันที่ 31 เรียบร้อยแล้วนะคะ รายการวันที่ 31 ในส่วนที่ 2 นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ กด Escape ออกค่ะ เพื่อกลับไปที่หน้าหลักนะคะ จะเห็นได้ว่ารายการที่เราตั้งเข้าไปเมื่อกี้นะคะ จะเด้งขึ้นมาในรายการบันทึกรายวันค่ะ หลังจากนั้นเราจะกด Escape ออกเพื่อกลับไปที่หน้าจอหลักนะคะ